รู้โดนอะไร สายเกือบหมดกระป๋องครับพี่น้อง น่าจะสาก กระป๋องหมดสายครับ ดียังอยู่ฮะ วิ่งเข้ามาละ เช้านี้ครับสาย หมดสาย หมดหลอด เฮ้ย เฮ้ย ปลาย้อนปลาย้อน อุ้ย หมดหลอดเลยหมดหลอด ปลาย้อน อุ้ยตัวใหญ่ อุ้ย เห็นเลย โดนจนได้ หมดหลอดครับ <laughs> นี่ ลากนั่นนู่น กระป๋อง นะครับ ทำงานแล้ว ปลาสากตัวนี้เหยื่อสดนะฮะปลาตัวนี้น่าจะสัก3 โลได้ เก็บภาพเก็บภาพ